สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูหลนปูเค็มนะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นปูดองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปูดองที่ผมทำเองนะครับ ถ้าเกิดใครอยากไปดูว่าปูดองดองยังไง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ หากใครไม่ได้ทำเองเราสามารถไปซื้อได้ที่ตลาดนัดนะครับ ก็จะเป็นตลาดที่เขาขายพวกปูดองปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะมีขายอยู่ เพื่อนๆก็สามารถซื้อมาได้เลย แล้วก็นำมาล้างให้สะอาดก่อน แล้วก็นำมาแกะแบบนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นหอมแดงซอย พริกชี้ฟ้า แล้วก็ตะไคร้ซอยบางๆครับ ตามด้วยหมูสับ หมูสับก็ใช้อยู่ที่ประมาณหนึ่งขีดนะครับเพื่อนๆ ตามด้วยใบมะกรูดครับ แล้วก็เป็นพริกขี้หนูก็โรยให้ดูสวยงามนะครับ ตามด้วยน้ำมะขามต่อไปก็จะเป็นกะทินะครับ กะทิผมก็ใช้เป็นกะทิกล่องนะครับ ในวันนี้ก็เทลงไปในหม้อหรือกระทะของเราเลยนะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นกล่องเล็กๆนะครับ ใช้อยู่ที่ประมาณหนึ่งกล่องครึ่งนะครับ เพื่อนๆ จากนั้นก็ตั้งไฟหรือติดแก๊สได้เลยนะครับ ระดับไฟที่เราใช้ก็เป็นระดับไฟกลาง เมื่อกะทิของเราเริ่มร้อนได้ที่แล้วก็นำหมูลงไปต้มให้สุกเลยครับ นี่นะครับ ทำไปเลย เราก็จะใส่หมูนิดนึงเพื่อความหอมนะครับ แล้วก็มีเนื้อหมูบ้างนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ใส่หมูก็ได้นะครับเพื่อนๆ พอหมูของเราสุกได้ที่แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็นำปูใส่ลงไปได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปด ตัวนะครับพอใส่ลงไปจากนั้นเราก็นำเครื่องที่เราหั่นเตรียมไว้ใส่ลงไปได้เลยครับ เราก็จะใส่เป็นพริกชี้ฟ้าตะไคร้แล้วก็หอมซอยลงไปก่อนครับ เราจะเหลือใบมะกรูดกับพริกนะครับ เอาไว้โรยตอนที่เราทำเสร็จแล้ว ขั้นตอนนี้เราก็จะต้มจนกว่าปูเครื่องที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้นะครับ สุกได้ที่เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสชาติกันครับนี่นะครับก็สุกได้ที่แล้วนะครับ ปรุงรสชาติอย่างแรกที่เราใส่ลงไปก็เป็นน้ำมะขามครับ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว เพื่อนๆคนไหนมีน้ำตาลอันไหนก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ แค่เพิ่มความหวานเท่านั้นนะครับ ตามด้วยน้ำปลาใส่ลงไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมดู ถ้าเกิดขาดอันไหนเราก็ค่อยเติมลงไปได้นะครับ รสชาติของเมนูนี้นะครับ ก็จะมีความเปรี้ยวหวานนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ก็ปรุงตามใจชอบได้เลยนะครับเพื่อนๆ ส่วนความเค็มก็จะได้จากปูแล้วก็น้ำปลาสักเล็กน้อยนะครับ พอทุกอย่างของเราได้ที่แล้วนะครับ รสชาติของเราได้ที่แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูด อันนี้ผมจะใช้พริกโรยตอนเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าพริก คุณแม่ทานด้วยคุณแม่ก็ไม่ทานเผ็ดนะครับ เราก็แค่จะเอามาโรยหน้าเท่านั้นนะครับ ก็ใส่ใบมะกรูดไปอย่างเดียวเพื่อความหอมนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ พอทุกอย่างได้ที่เสร็จเรียบร้อยก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ โรยพริกเป็นอันเสร็จ จากนั้นเราก็จัดเสิร์ฟพร้อมทานได้เลยนะครับ เห็นไหมครับทำไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูหลนปูเค็ม ก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับทำไม่ยากเลย และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ